สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นทุกคนมาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาภายใต้หน้าบ้านของเรานั่นเองนะสบายสบายโอเค สวัสดียามเย็นนะทุกคนวันนี้ก็มาแบ่งปันในคอร์สนะ 62 หลักสูตรนะสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ไปไกลระดับโลกกับคุณ TAW เนาะมาวันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ วันที่ 4 แล้วเราก็นะคะสุดยอดมากๆเลยนะหนึ่งเทคนิคนะเราต้องทดลองนะสินค้าด้วยตัวเราเองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆจริงๆเนาะเมื่อเราจะมีอาชีพหน้าที่การงานเรามีอาชีพ เราจะสร้างอาชีพของเราให้มันดีสุดยอดนั้นเราก็ต้องมีสินค้าเนาะเรามีสินค้าเราก็ต้องรู้ว่า ต้องเลือกแล้วก็เราต้องทดลองกินใช้ด้วยตัวเราเองว่าสินค้าที่เราจะเอาไปแบ่งปันนะจะไปขายให้คนอื่นนั้นนะมันดียังไงมันจะช่วยอะไรใครคนอื่นเขาได้ยังไงบ้างนะเราจะได้นะทำการตลาดได้ถูกต้องแล้วก็ได้ช่วยเหลือนะผู้คนเขามีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนาะ โอเคก่อนอื่นเลยนะเรา ทุกคน โอ้ยลงไม่เอาแกม โอเคมาทุกคน ประมาณนี้เนาะโอเค ง่ายๆสบายๆอยู่หน้าบ้านของเรานี่แหละนะฮะให้เป็นดูบรรยากาศบ้างเนาะดูหน้าบ้านบ้างอะไรเงี้ยเนาะบรรยากาศบ้างโอเคมาเริ่มเลยแล้วกันนะคะวันนี้หนึ่งเทคนิคนะที่คุณบีได้เอามาส่งต่อแบ่งปันนะคะในคอร์สนะ62 หลักสูตรสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์นะคะไปไกลระดับโลกนะกับ TAW นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้วันที่ 4 นะคะง่ายๆสบายๆมาเลยนะใครทุกคนนะใครที่อยากจะสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ แล้วนะไม่ควรพลาดแน่นอนนะควรที่จะรู้อะไรบ้างควรได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะมีความรู้เยอะแยะมากมายนะในคอร์สในสูตรยอดมากๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะกำลังนะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะขายยังไงไม่รู้จะแนะนำตัวเองยังไงไม่รู้จะนำเสนอสินค้าตัวเองยังไงนะไม่ควรพลาดนะในทุกๆวันนะเราจะมีเรียนกันนะคะในประชาสัมพันธ์นิดนึง เราจะมีเรียนทุกๆวันเที่ยง 10 นาทีนะในคอร์สใน TAW เนาะเราจะมีเรียนนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากจะขายของออนไลน์อยากสำเร็จนะก็นะเข้าเรียน ได้เลยนะด้วยเราไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียวนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะ คุณวีก็ได้เอาชอย่อยมาแบ่งปันนะที่มันสำคัญนะวันละนิดวันละหน่อยเนาะให้ตอกย้ำให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคมาวันนี้หนึ่งนะคะ มาเราเชิญเพื่อนนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเรา โอเคทุกคนนะคะ มาเริ่มเลยแล้วกันนะ วันนี้นะวันที่ 4 นะ หนึ่งเทคนิคนะ การที่ทดลองสินค้าด้วยตัวเราเอง คือจริงๆ เราได้สร้างอาชีพทำธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องนะ รู้จักสินค้า เราต้องทดลองสินค้า สินค้าของเรานะ มันดีจริง มันจะช่วยอะไรคนอื่นเขาได้บ้างเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเราเอง เราจะได้กล้าไปบอกต่อส่งต่อนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นเหมือนที่โค้ชวีก็ได้ใช้นะ ครีมเซรั่มตัวนะ วีโวนะ ดีมากๆ ก็ได้ออกมาแบ่งปันอยู่เสมอๆ คือเพราะว่าเราใช้แล้วมันได้ผลดีนะ ก็ออกมาแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละ การที่เราจะสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์นะ เราขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้ทดลอง ไม่ได้กินใช้สินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะ ที่เรากำลังจะทำธุรกิจการตลาดของเรานะ เราต้องกินใช้ทดลองให้มันเห็นผลนะกับตัวเราก่อน เราถึงจะกล้าออกไปแบ่งปันคนอื่นเขาข้างนอกเนาะ เราต้องกินใช้ก่อนด้วยตัวเราเองนะ เป็นเรื่องจริงอันนี้นะ อย่างเช่นโค้ชวีเป็นคนหนึ่งนะ ถ้าสินค้าไม่ได้กินไม่ได้ใช้นะ จะไม่กล้าที่จะเอาไปแบ่งต่อออกต่อนะ เพราะว่าเรากลัวที่กินแล้วมีปัญหากลับมานะ เราลำบากนะคะ จริงๆ ถ้าเราอยากทำการตลาดอะไร อยากขายของอะไรก็แล้วแต่ เราต้องกินต้องใช้ เราศึกษานะ ข้อมูลนะ ข้อแรกนะ หนึ่งเทคนิค สองวิธีก็แล้วกันนะคะ วิธีแรกคือการต้องทดลองกินใช้สินค้าเราก่อนเนาะ ว่ามันดียังไง มันเป็นยังไง เราคือจะกล้าไปส่งต่อบอกต่อให้คนอื่นเขาได้นะ ข้อที่สองคือเราต้องศึกษานะ เราต้องศึกษาข้อมูลนะคะ สินค้านะ ศึกษาข้อมูลสินค้าให้ละเอียดเนาะ ว่ามันจะสามารถช่วยอะไรกับใครยังไงบ้าง กินแล้วมันจะเป็น สามารถช่วยต้องอะไรนะ กินแล้วเป็นยังไง มันดียังไง อะไรเงี้ย เราศึกษาข้อมูลสินค้าเราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นนี่แหละนะคะ ลองทำดูกินใช้ด้วย แล้วก็ศึกษาสินค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะออกไปแบ่งปันส่งต่อให้กับผู้คนได้แบบง่ายๆสบายๆนั่นเองนะ สวัสดีค่ะ โค้ชพี่แก้ว สวัสดีค่ะ เราจะได้กล้านะคะออกไปแบ่งปันส่งต่อให้กับผู้คนนะ กับคนที่ใกล้ตัวเรา คนเราคนที่รักเนาะเพื่อนเราหรือญาติเราเนาะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ทดลองสินค้านะศึกษาข้อมูลดีแล้วโอ้มันดีแล้วเราทดลองด้วยตัวเองเห็นผลทุกอย่างเลยนะดีทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นนะเมื่อเราเห็นผลดีทุกอย่างแล้วนะคะเราจึงกล้าออกไปแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆนั่นเองเนาะโอเคง่ายๆสั้นๆวันนี้นะคะ หนึ่งเทคนิคนะคะสองวิธีนะคะลองทำดูเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะที่อยากสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์นะเพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะ โอเคเราก็จะเจอกันนะวันใหม่นะวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงแค่นี้นะคะทุกคนเราจะเจอกันวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะเวลานะ เอาเวลา5 โมงไม่เกินนะ5 โมงครึ่งนะวันนี้ก็มานิดๆนะคะ5 โมงกว่านะคะยังไม่ถึง6 โมงนะคะไม่ถึง6 โมงเนาะ โอเคนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก็จะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้เนาะก่อนที่จะไปต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่ชุสิตาพรสวรรค์ปันเองนะขอบคุณนะคะ PSW นะคะที่ทำคอร์สดีๆให้เราเรียนรู้มากมายนะคะขอบคุณเพื่อนกัลยาณมิตรมากมายทั่วโลกเนาะขอบคุณตัวเองที่ให้แบ่งปันสิ่งดีๆในวันนี้นะขอบคุณคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่สร้างเฟซบุ๊กให้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันนะขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้ที่จะช่วยเหลือผู้คนนะ100 ล้านคนนะได้มีอาชีพหน้าที่การงานได้ค้าขายทำธุรกิจนะให้ถูกต้องถูกวิธีร่ำรวยสำเร็จนะคะยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ เย้ นะคะทุกคนวันนี้มาไลฟ์สดจริงๆไลฟ์สดจริงๆนะคะทุกวันหน้าบ้านของเรานี่แหละนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน